สวัสดีครับผมนัทจากกาแฟซูซูกินะครับวันนี้จะมาสอนการใช้งานเครื่องชงกาแฟยี่ห้อ GAGGIA นะครับรุ่น VIVA Deluxe เครื่องชงขนาดเล็กนะครับที่เหมาะสำหรับใช้ ในบ้านหรือว่าร้านกาแฟเล็กๆนะครับ โอเค ก่อนใช้งานนะครับทุกครั้งเครื่องนี้สิ่งที่ต้องเช็คคือ อย่างแรกเลยนะครับ ปริมาณน้ำ ว่ามีพร้อมชงหรือไม่ครับตัวนี้สำคัญที่สุดเลยครับก่อนเปิดเครื่องใช้งานครับ อย่างที่สองนะครับปุ่มหน้าเครื่องครับต้องอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนี้นะครับไม่บิดไปซ้ายหรือขวา อย่างที่สามคือปุ่ม steam นะครับ จะต้องปิดอยู่เช่นกันครับ หมุนไปจนสุด ถ้าทุกอย่างพร้อมอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานเราก็เปิดเครื่องกันได้เลยครับ หลังจากเราเปิดสวิตช์เครื่องแล้วนะครับไฟดวงบนจะติดก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ หลังจากนั้นเครื่องจะวอร์มตัวเองจนร้อน แล้วไฟดวงล่างนี้จะติด ถ้าถ้าไฟดวงล่างนี้ยังไม่ติด เครื่องจะยังไม่พร้อมชงนะครับจะต้องรอให้ติดพร้อมกันทั้งล่างและบนก่อน โอเคตอนนี้ไฟก็ทั้งสองดวงติดพร้อมใช้งานนะครับเราก็จะสามารถชงกาแฟหรือ steam นมได้แล้ว โอเค ตัวนี้ bucket ที่ใช้ชงกาแฟอยู่จะมีสองขนาด ตัวที่จะเป็น double shot นะครับส่วนที่อยู่เก็บอยู่ในเครื่องอีกหนึ่งอัน จะเป็น single shot การใช้ single shot ก็เพียงแค่ดึงดึง double shot ออกมาได้เลยนะครับ จากด้ามชง ครับ ก่อนใส่ จะมียางตัวนี้นะครับของใช้กับ หัวชง single shot เราต้องเอายางตัวนี้ใส่ไปด้านล่างก่อนครับ แล้วก็เอา bucket ของ single shot กดลงไป ตัวนี้เราก็จะได้เป็นด้ามชงแบบ single shot นะครับ คลิปนี้ผมจะใช้เป็น double shot แล้วกันครับ ชงกาแฟนมเนาะอาจจะต้องใช้กาแฟค่อนข้างเข้มนิดนึง จริงๆ test ก่อนง่ายๆเลยก็ได้ครับว่าเครื่องพร้อมใช้งานหรือยังก็ กดแบบนี้ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมจะใช้กาแฟตัว Espresso Blend นะครับ มันเป็นการ test ตัวนี้จะเหมาะกับกาแฟนมมากเลยเราก็ใช้ช้อนตวงที่แถมมากับเครื่องได้เลยนะครับช้อนตวงตัวนี้จะจะจุอยู่ประมาณสิบกรัมก็ bucket ตัว double shot มันจะใช้กาแฟประมาณสักสิบแปดกรัม เราก็ตักสองช้อน ปาดเรียบๆได้เลยครับ ด้านหลังของตัวช้อนตัวนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น tamper เราเอากด ลงไปได้เลยนะครับกดเบาๆนะไม่ต้องแรงมาก เล็งดูให้หน้ากาแฟมันเรียบไม่เอียงไปทางซ้ายทางขวานะครับ วิธีเช็คอีกแบบนึงคือว่ามันแน่นกำลังดีแล้วคือก็ลองคว่ำดูมันจะไม่หลุดออกมา โอเค โอเคหลังจากที่ได้ปริมาณน้ำที่ที่พอแล้วเราก็บิดกลับมาที่ตรงกลางนะครับเครื่องก็จะหยุดทำงาน เราก็จะได้กาแฟเอสเปรสโซ่มาหนึ่งช็อต ขั้นตอนต่อมาผมก็จะสาธิตการ steam นมนะครับเพื่อที่เราจะทำเมนูคาปูหรือลาเต้ร้อน ก่อน steam นมนะครับนี่เราจะมีสัญลักษณ์คือฝั่งนี้เนาะที่เมื่อกี้ที่เราชงกาแฟก็คือบิดมาข้างนี้ ถ้าเราจะ steam นมเราก็บิด กลับมาข้างนี้นะครับ มันจะมีไอคอนเป็นรูป steam นมอยู่ โอเค หลังจากบิดมาปุ๊บเราก็ หมุนตรงนี้มาตรงกลางเพื่อ ไล่น้ำ ออกนิดนึงให้ ให้มันเป็นไอน้ำพุ่งนะครับเพราะตอนเราเปิดตอนแรกเลยมันจะเป็นน้ำก่อนที่ค้างท่ออยู่ เราก็ต้องไล่ให้น้ำมันออกให้หมด ถ้าไม่อย่างนั้นน้ำตัวนี้มันก็จะไปผสมอยู่ในนมทำให้นมมันจางนะครับ เพราะการ steam นมเราต้องการแค่ไอน้ำเนาะมา ทำให้นมมันเป็นโฟม โอเค พอเริ่มเป็นไอเราก็บิดกลับไปนะครับเพื่อที่จะปิด ตรงนี้ต้องระวังร้อนด้วยนะครับเอาตรงนี้จะมียางให้จับแล้วก็จับที่ยาง ตอน steam ถ้าเรามีเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิก็ ใช้ได้ด้วยนะครับ อุณหภูมิที่ตอน steam นมนี้ ให้เสร็จที่ประมาณสัก ไม่เกินหกสิบองศาครับกำลังดี แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ใช้มือสัมผัสเอา พอมันเริ่มร้อนๆจนเราทนไม่ไหวก็หยุดได้เลยครับ หลังจาก steam เสร็จนะครับอย่าลืมเช็ดเพราะว่าต้องรีบเช็ดเลยนะครับตรงนี้เพราะคราบนมมันจะถ้ามันร้อนจนมันแห้งไปแล้วมันจะเป็นคราบที่ที่เช็ดค่อนข้างยากครับ พอเราเช็ดเสร็จเราก็ บิดกลับเข้ามาข้างในครับ แล้วก็หมุนลูกบิดตัวนี้ กลับมาที่ ตรงกลางนะครับแล้วเราก็ บิดไล่อากาศออกไปอีกที ขั้นตอนตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับเราต้องบิดเพื่อไล่แรงดันอากาศข้างในออกมาให้หมดให้ ก้าน steam ตรงนี้กลับมาเป็น สายน้ำเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเช่นนี้เราจะไม่สามารถชงกาแฟได้เพราะว่า เครื่องชง มันจะทำอุณหภูมิสูงอยู่หม้อต้มมันจะ อุณหภูมิสูงเพื่อที่จะทำให้น้ำเกิดแรงดัน แต่การชงกาแฟ อุณหภูมิจะใช้แค่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าองศา ตอน steam นี้อุณหภูมิมันจะไปสูงถึงร้อยองศามันจะไม่สามเครื่องจะไม่สามารถชงกาแฟได้เลยครับเครื่องจะถูกล็อกไว้จนกว่าเราจะไล่แรงดันน้ำออกจนหมดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาชงกาแฟได้ปกติแล้ว ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับก็หลังจากชงกาแฟเสร็จเราจะ steam นมเราก็สลับไป ที่บิดสวิตช์ไปที่ steam นมแล้วเราก็ไล่น้ำทิ้งจน ก้าน steam เป็นไอน้ำ พอเรา steam นมเสร็จเราก็ต้องบิดกลับมาแล้วก็ไล่อากาศทิ้ง เพื่อที่จะให้ก้าน steam อ่าไม่มีแรงดันแล้วกลับมาอยู่ในสถานะที่พร้อมชงกาแฟได้ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการใช้งานเครื่องชงกาแฟ GAGGIA VIVA Deluxe ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยครับก็ ถ้าเราทำจนคล่องแล้วครับ ต่อแก้วก็คงไม่เกินสิบนาทีก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ถ้ายิ่งเป็นกาแฟดำก็สักห้านาทีแล้วก็เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องนะครับจริงๆแล้วเครื่อง ควรทำความสะอาดทุกวันนะครับหลังจากที่ใช้งานครั้งสุดท้ายแล้วเราก็ ต้องทำความสะอาดมันสักหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ เริ่มง่ายๆเลยก็เรา เรายังคงต้องต้องเปิดเครื่องมันไว้นะครับแล้วเราก็อย่าลืมเช็คตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่มีน้ำขังอยู่เยอะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะล้น โอเคถ้ามีน้ำขังอยู่เราก็เอาน้ำทิ้งก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็บิดไปที่รูปชงกาแฟนะครับก็เหมือนชงกาแฟปกติ โอเคพอเราบิดบิดมาให้น้ำไหลเราก็ใช้แปรงนะครับแปรงไปที่ ตัวหัวชงนะครับ โอเค เราก็แปรงคราบกาแฟให้มันหลุดไป ตรงนี้มันมองเห็นได้นะครับว่ามีคราบอยู่หรือเปล่า ที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่า อ่าถ้าเราไม่ไม่ทำความสะอาดเลยอนาคตมันก็อาจจะตันได้นะครับแล้วน้ำกาแฟน้ำมันจะไหลมาชงกาแฟแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอ จริงๆแปรงแปรงล้างนี่ก็ถ้าง่ายๆเลยใช้ตามบ้านก็เอาแปรงสีฟันมา มาล้างก็ได้ครับ ไม่ได้มีไม่ต้องใช้แปรงอะไรที่มัน เฉพาะอะไรมากมาย ต่อไปเราก็มาล้างตรงก้าน steam นมด้วยนะครับถ้าระหว่างวันเรามีการ steam นมด้วยนมมันอาจจะมีค้างอยู่ข้างในท่อนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยถ้านมค้างอยู่หลายวันมันก็จะบูดหรือว่าทำให้ตันครับพอตันแล้วอาจจะ steam นมได้ไม่ดี หรือถ้ามันบูดอยู่ข้างในก็เสี่ยงให้กับท้องเสียได้นะครับ เราก็บิดมาที่คำสั่ง steam นมเหมือนเดิมครับ พอเราบิดมาปุ๊บเราก็ ไล่น้ำออก ครับ เราก็สังเกตที่สีของน้ำครับว่ามีความขุ่นหรือว่าใส ถ้ามันใสก็เท่ากับว่าโอโอเคครับมันมันค่อนข้างสะอาดแล้ว เท่านี้เองครับวิธีการล้างเครื่อง ก็จะไม่มีอะไรมาก ครับ ส่วนตรงตรงนี้เราก็อาจจะเอาไปล้างที่ก๊อกน้ำได้อีกอีกนะครับ พอเราทำที่นี้เสร็จก็ สามารถปิดเครื่องได้เลยครับ ในส่วนของน้ำที่ค้างอยู่ข้างในนะครับถ้าเราชงทุกวันอยู่แล้วก็ปล่อยไว้ในนี้ได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราเกิดไม่อยู่บ้านหรือว่านานๆใช้ทีเราเราควรเท เทน้ำแค่พอใช้นะครับถ้ามันเหลือแล้วเราคิดว่าเราอีกหลายวันกว่าเราจะมาชงก็เอาไปเททิ้งดีกว่าไม่ควรเก็บไว้ในนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะเสี่ยงกับเป็นเป็นคราบน้ำเป็นตะไคร่น้ำหรือว่ามีตัวอะไรแอบมาลงอยู่ในนี้แล้วก็จะไม่สะอาด ก็ขอจบการสาธิตการใช้งานเครื่องชงกาแฟยี่ห้อ GAGGIA รุ่น VIVA Deluxe ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเรามารอชมกันว่าจะมีเครื่องรุ่นไหนมาสอนใช้งานกันอีก ติดตามเราได้ที่ช่อง I G Management ได้เลยครับ ขอบคุณครับ